ปะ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 
ไปเอาเงินมา
ปะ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 
ไปเพื่อนไม่เท่า
ไปเอามักเดือให้แน่ ไม่เท่าอยากมักเดือ
มันแดดอาบไปใช้
อาบในน้ำฮะ เอาบักเดือให้แน่ ฮะให้แล้วนี่อยากไปแล้วนี่ ไปเฮือนไม่เฒ่าก่อนนี่
มันมีบ้องเดือด
มี ก็น่าเพิ่นเอามักเดือให้แม่เฒ่าเด้อพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นอยากกินเมี่ยงเพิ่น ปีนขึ้นไปเอา ลักมักเดือแม่เฒ่าน้อย ระวังตกเด้อ อืมอันนี้กระถาอยู่นี่ ยำได้ชิพาไปเนี่ย ถาอยากไปแห้งเลยเนี่ย อืม มุมแท้ๆอาบน้ำยามกี้นี่ก็มุมเลย โคตรเลย มุม ขี้ร้าย คนขี้ร้าย คนดังแมบ ขี้ร้ายดังแมบเราอะ คนดังแมบเขาเอิ้นคนขี้ร้ายคือข่อยตะกี้ เดี๋ยวนี้คนใครแน่จักหน่อย
บ่ดังโด่งขึ้นแหม่มึง
อืม ดังปลอมเนาะ ข่อยคนดังปลอมพี่น้องเอ้ย ดังปลอม
บ่ดังโด่งคือแหม่มึงเฮ้ยเอาเงินมาก่อนเดี๋ยวนี้
มันยังอันนี้ขอแต่เงินอยู่เฮือนก็ขอเงิน
หาสิบพันมามามา
บ่ได้
ไปซื้อใช้หมักทุนนี่
บ่บ่บ่ไรสาระ
บ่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 
เอามาเฮ็ดหยัง
เออเออเหลือมั้ง
เอามามักเดือฮะ
ได้ยังไง
มาฮอดเฮือนแม่เฒ่าแล้ว อันนี้เขาได้ของให้เจ้าเด้อนี่ เอาลุงเบิ้ลเอาลุงเบิ้ล คอยลืมมันนะคอยลืมปุ๋ย
เออแม่นนะ
นี่นี่เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งมาหุงอันนี้นี่
ฮะ เออเออเออ
สองชนิดใด
เออ
มาหุงมันมีจากไหน
เออปลูกลองเบิ่งเด้อมาหุงเด้อ
แม่ทามอน
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดอิหยังอยู่ในเฮือนนี่
โอ้ยคุณไปนอนพักผ่อนคุณไม่โหลดคลิปยังโหลดคลิปอยู่ด้วยนะ
ป้าฮ้อนสิตาย
อยู่ตลาด
อยู่ได้จังได นางเอกเจ้านะออกมาเลยแม่ ได้มักเดือนี่
เออพอดีสิกินเมีย
นี่เคยเจ้าให้ได้สำนี่มันสูง
ขนาดประมาณเห็ด
มันน่าจะปลูกมันรอดบดก่อน
อันนั้น
หาขุดคุม
ขาเพิ่นอันนั้นมันเปื่อยแม่เอ้ยท่อรถดาด ขาเปื่อยเจ็บขา
คนฮะ
อืม
ตัวใช่เนาะเห็นเขาค้า คือจะได้จะให้คนไปด่าโหลด
เออท่อรถดาด
เอาที่ตายแล้วยังให้เลยโทรด่าตัวเองโหดเลย
เป็นน้องอยู่เน่าเลยเดี๋ยวนี้นะ จนเจ็บขาอยู่
เล็กน้อยยังว่าเนี่ยพูด ยังขนาด
นี่ลำดับเองกระดาษลูก
มันเนี่ยยังเฮ้ยหอมแก้มเลยนะเฮ้ย หอมแก้มเลยนะเฮ้ย เอ้ยหายไปกินเบียร์ได้ดิไม่กิน
เอาปิดให้แน่
หืม หืม หืมมึงขี่เมาคือพองวะห้ามยกอีกยกขวดเบียร์อีก
โอ้เมื่อคืนนี่ก็สามโมงเช้า
ว้าว มึงจะขี่เมาคือพองวะ
เอาเสี่ยวเพิ่นมาลิ่นนำกับน้องชายมาลิ่นนำเออ
ลูกบักขี่เมาอันนี้ลูกบักขี่เมาอันนี้ฮะ
เขาสิไปกรุงเทพเบิดแล้วเขาเลยมาแวะลิ่นนำก่อน
อืม
ยังแต่เพิ่นบ่ได้ไป
อืม
บ่ได้ไปเลยที่แรกว่าอยากไปนำเขาแหละแล้วมันพอได้แยก อยู่หม่องคนละหม่องอะนะแม่แหละ
แยกกันกับอยู่แล้วมันก็เหงาแล้วผู้เดียวมันเนาะ
เออ มันเหงาแฮงบ่เคยไปอยู่
มันบ่เคยไปซ้ำ
ไอ้ลุงไป
หาที่เออ
อืม
อืมบ่เคยไป
ดกเนาะแม่มะม่วงเจ้า
อืมเนาะ
ดอกมัน
อืม
อืมแลน
ไปแล้วจะบุก หากขุดคุ้มแล้วนี่
ยังอยู่ว่าบักอันอีดำกูหัน
เพิ่นอันนั้น
โอ้ยนอนอยู่เฮา
เออนางยังสื่อมัน
อันนี้ก็ร้านอีแม่ร้านอีแม่เด้อพี่น้องเด้อ
นางยังก็
แน่นแน่น
โอ้ ยขึ้นไปปียังไง
ลูกน้องชายอีแม่นี่ก็เพิ่นมากับอันลูกสาวเพิ่น
ร้านซ้ายมากับลูก
พาร้านมาพาร้านมาเยี่ยมย่า
อืม
พาร้านมาเยี่ยมแม่เฒ่า
อืม <laughs>
แม่เฒ่ามอนเด้อมาเยี่ยมป้าอ้น
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมลุงเบิ้ล
บ่ได้เรียนหนังสือบ่มื้อนี้ยังวะ
แอลเกิบ เกิบเกิบ
เออ
เดี๋ยวได้เกิบ
ที่เกิดไปเลย
เพิ่นมาลิ่นน้ำมัน
เกิบจะได้
แม่เฒ่ามอนเด้อพี่น้อง
ร้านลูกน้องชายผู้ที่สอง เบาเผ็ดเท่าเผ็ดอันนี้แหละเอาอีอันม้าดำนั่นให้เพิ่นนี่แหละเอามาเลี้ยงเอฟซีถามหาดิม้าดำไปใส่ว่าซั่นดิ
เออให้เพิ่นนี่บ่ไปเลี้ยง
เออเพิ่นน่ะนะเมื่อเลี้ยงคอแล้วก็ร้านคอแล้วก็ให้
เดี๋ยวจะถ่ายไม่เบิ่ง
อืม
อืม
ว่ามันอยู่กินไม่ได้
อืม
<laughs>
ถ่ายส่งมาให้เบิ่งแน่คอยขึ้นหอดไม่ได้มัน
หน้าคือพ่อได้แหละเนาะ
อืมหาคือพอ
เฮ้ยนี่ก็ได้ได้อันนี้วนอยู่แต่กับรถ
มันกินไปเลยลูก ข้าวยำกูกิน
สอนมาดูได้เป็น
เด้อค่อยซอยเอา
มึงนางเอกฮะก็ออกมาเด้อพี่น้องเด้อ
ซอยแล้วปนกับห้ำโดน
สบายดีพี่น้อง
ฮะ
ซอยกล้วยปนกับห้ำ
มันเหนียว
ชื่ออะไร
เด้อ
มันนี้น้องอ้นคอยมาหลินพี่ได้กับลูกนะ
ชื่ออะไรว่าผมเป็น
เออ
โมบาย
ซอยแล้วปนกับห้ำ
ปลาต้นไม้ไว้เลยในแก้มนะเนาะ
เออมาไปเลยได้ขี่ชมป่าหอมแก้มเลย
ชื่อบอกว่า บอกใบบ่จริง
อืม ไม้ไว้เลย
ชื่อใบบ่
ในแซ่มักเพชรจ้าน่ะบ่พ่อเก็บแล้วบ่
บอกใบบ่
เพชรได้ได้
จะเบิ้งเลย
บึงคือว่าอ่อนหักเพชรและอด
เออเก็บแล้วตอนนั้นมันสุกมันแก่เก็บไปน้ำเก็บไปเก็บแล้ว
บ่
เดี๋ยวซอยอันตำเหนียวแม่ก็
แล้วไปแล้วเงินอ่าน
สิกินตำเมี่ยงบ่แม่นบ่เอามาให้แล้วมักเดือนะ
ไปแล้วยังปลูก เห็ดคุ้มมันให้แหละปลูกกันเด้อ เฮ้ยเห็นแล้วไอ้คุ้มมันให้แหละ
ให้ ให้ปลูกน้ำกันอีก
ปลูกกัน
คอยปลูกมันสิเพชรบ่เลย
เห็นนี่เห็นว่ามันคุ้มไม่ได้ใส่พุ่นไม่เรียบร้อยไหน
เออใส่พุ้นอีก
อืม
โห
ใส่เรียบร้อยแล้วคุณพูด ได้คุณแล้วแหละ
โอ้เจะคือเห็ดงามแท้เนี่ย
อ้าว
อ้าพอหอมป้อมขอชิโลกเมื่อก็เด้อ
อืม เก็บบ้างเลย
แดดอ่อนก่อนปัดชิเมื่อจังสิเอา
ได้มาไปไปหาเบิ้ง
อ้าดกอลีนี่อ้าสุกเลยได้เบิ้น
เออ เผ็ดเผ็ดนะ
สุกละหมากหนึ่งต้นนี่
อืม
อ่าตัว
เผ็ดเผ็ดเก็บมาเก็บแล้วมาแก่ๆเผ็ดเผ็ด
โอ้ ได้ผล เออแก่แล้วนี่ เบิ้งขอชิกปิดก่อน
เก็บบ้างเก็บไปตรงยาง
เจ้าบริใส่ปุ๋ยบ่
โอ้ยใช่ที่พูดนี่พูด เก็บตัวนะบอกเก็บเก็บรถบนหมากมันบริเวณสิสิไปซีดพุย
ฮะ
กินได้เบิดหมากมัน
กินได้บ่ ป้าตัวพี่น้อง ผู้ใดอัน
ไปย่างใหม่ไหมเนี่ยละ
ผู้ใดอยากได้หมักเพชรก็บอกเด้อ นี่ หมักเพชรอ้างามอีหลีนี่
เดี๋ยวย่างใหม่ด้วย มักเล่นเด้มักเล่นเด้กี่บ้าเลยมันมี
บ่มันยังบ่สุก
งาม
เล่นอยู่เพิ่น อ้ามีแต่ตอนดกๆได้พี่น้องเอ้ย หมักเพชรอ้ายคอยน่ะ
เผ็ดเผ็ด
ป้าตัวนี้งามอีหลีนี่ อ้าตัว แก่บ่ละได้พี่น้องเอ้ย
ได้เบียร์มันกำลังขึ้นเลยกำลังชิมปลูกจริงเนี่ยมันบ่เบียร์มัน บาดพ่อแล้ว
เออได้ผลผลิตแหละ ได้ผลผลิตแล้ว
มันขาดบ่
ต้นนี้งามนี่ต้นนี้ดกแหง
นี่ซอยก็ที่ไข่
พี่เก็บเอาแตะหมากแก่ๆเนาะไปกินกับเพอเนาะ
ให้อ้ายอันเอาใบมะกรูดมาให้ฮะ
เออเก็บมาแก่ๆฮะ
ฮะ
ใบมะกรูด อืม
เอาพ่อป้อมเก็บไปเด้อ
เออหอมป้องมึงเก็บบัดสิเมื่อจะเก็บก็อย่ามันแห่ว
พักบัวเด้พักบัว ลีเอาเลยล่ะลกลีเอาตัวนี้ ลกเอาลก
ปชิมาจังเอาปชิมาจังเก็บ
เออป้าป้าซะ
บ่ต้องลีลกลกเอาไปเป็นต้น
อืมแดดอยู่
ป้าป้ามันยังแดดยังเป็นบ้าอะไร อ่างามมาเลยโล
นี่เป็นหมากเบิดเลยเนาะนี่
เออ
พันตัวน้อยได้พันใหญ่ตัว
อืม
เนี่ยน้อย
อ่าผักบัวนี่ให้งามขึ้นงามเพิ่นอันนี้
โอ้โหหัวได้กินได้
โลกอาชาเราเป็นเงาหนึ่ง
โอ้ปล่อยลกได้กินได้
โอ้ขี้ทีอีก
เอาบัวหัวพูดลกลกลก เอาเสียหัวมันหน่อย
เสียวหัวมัน
เออหัวมันปลูกพี่นา
เสียวหัวมันกระตัดเอาใบมันตัว
มันโบใหญ่แล้วพูดมันโลกเอาบอลลกบอลลกเอาให้มันรู้บอลลกอยากลก
เออต้นกล้วยต้นมะอึ
หัวมันน้อยแน่เลยกี่หัวมันก็ปลูก
ปลูกแล้วมะอึ ปลูกพระอีตูใส่ปะนะ
มักอื้อก็มีมักอื้อ
อืม
เอ็ดครบละ
ปลูกแล้วนะ ก้อนไม้ก็แตกออกแตกออกโอ้ยเป็นหกบาน โอ้มีแต่ต้นหมากเพชร
จะออกก่อนนั่น
หมากเพชรนี่แหละมันแพง
จับแล้ว
ปีใดก็บ่ค่อยลดหมากเพชรนี่
เออ เขากินอยู่มือ
อ๋อ อืมของสิใช้ประจำวันว่าสิจ้ะ
เออเขาจะไปวัน หมุนไปหมุนมาแต่เขากินเบิดอีกเขาก็ซื้ออีก
อืม แนวมาแล้ว
เขาบัวหัวเห็นบอกปลูกไอ้งูพี่นายนี่ปลูกไรปลูกบัว
อืม คือ พี่เจ้าไปปลูกสมักเพชรอันนี้ปลูกหมากเพชรอันขาวเนี่ยเลย เอาบ่
บ่นะแล้วหนูเบี้ยมันเบิ่งกว่าเต็มอยู่
หมักเพชรขาวไหน
อันนี้ก็ข้าวกันละมันแดงผูกเม็ดแดงเลย
หมัก
บักพริกนิด
หมักเพชรขาวจะบ่จักบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย
มันหนาน้อย
อันนี้หมักเพชรหมักเพชรแดงเขาเอิ้นนั่น
เบี้ยเอาเองบ่แม่นสิไปซื้อมาปลูก
เออกล้าเอาเองเขาเอิ้นนั่น
เบิ่งแน่เบี้ยมันพาเบิ่งด้วย
เอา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 
แรงนี่
เพิ่นให้ไปเบิ่งไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มันมาเขือเพิ่นกะ
มันแรงปลูกแรง
เบิ่งก็เบิ่งมา ชมให้เพิ่นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้ชม
ปลูกแรงเห็นละ
สิปลูกแมลงบ่
เออ
ปลาตัวเบียกเพชรเบียกเพชรขาวเพชรแดง
อืม ครับ
มักเพชรแดงอันนี้
เออได้ได้นะ เฮ้ย
กล้าแน่มักเพชรขาวยังว่าอยู่
เฮ้ยบ่น้ำหดกับบ่ยาก
อืม
เต็มอ่าง เห็นบ่
สบายเนาะ
ปรับไปด้วยแหละตะกี้เป็นโนนลุบบนเพียงแหละ
เออดีแล้วอายเอ้ย อืมย่องเพิ่นน่ะเด้อพี่น้องไม่น่านะเอาถมมานะ คือเอาขี้เหงื่อถมเดี๋ยวบอกได้สิปลูกอีกทางนึงกะ
นะ บ่แล้วบ่ได้ปลูกแล้วปลูกบ่ได้หรอกบ่มีแดดใช่
บ่ รถสิบ่มีทางย่างอ้าวกบมักซีดามาเกิดอยู่นี่ อืม เต็มเครื่องปลูกของผัง
นี่ลีกเอาแบ่งเอาสิบัวแบ่งนี่มาลีกเอาตัวนี้ ลกเอาอะไรลีกเอานี่
เออเออบัดสิเมื่อก็จะสิเอา
อืม
มันแดด
อุปกรณ์นี่จะเป็นหมากลายปีหน้า
เออ
ตะกี้นั่งลาตัดตัดอะไรเห็ดใหม่ได้ มันจะขึ้นได้สมีฮะ
อืมเห็ดเช้าอ้ายเอ้ยขอสิมาเก็บดอก คือบอกดอกบ้อมง่วงต้นนี่มันหักใหญ่เนาะ
เห็ดเป็นแถวเลยนะเห็ดเป็นแถวแล้วบ่แถวยางอันนี้
เออเห็ดแถวยางเออเออ
ปักหลักเห็ดแถวยางเอาบ่ตู้เรามาเปิดน้ำเด้
อืม
เห็ดแถวเลยแล้วก็
อืม นี่ก็หอมปลอมเพิ่น ผักกาดดอกบ่ตัวนั้น
เออสิบงอยู่มันสิบงพุ่นทั้งเอาไปบงทางหน้าบ้านพุ่นน่ะ ว่าดอก
มันสิมองปลูกอ่ะนี่นี่ก็เห็ดกว้างโพดปลูกใส่ได้อีกนี่
นานแล้ว ไม่ไรกัน เท่านั้น
เออไปแล้วฮอนแดดพี่น้องเอ้ย มันชมสวนเพิ่นอยู่นี่แหละ
ยึดมือแล้วโอ้ยเดี๋ยวเราขักอยู่มาปลูกกัน
เอาไปได้แม่ไปปลูกใส่
กันนะว่ะ ปลูกเต็มไปเลยเด็กอ่ะ
อ่ะ
ไอ้ว่าผ่านไปก่อนมันกูจะวัฒนาอยู่ปลูกไป
ไปแล้วได้ไปปลูกพริกใส่ไปนะแม่
เออมาแล้วก่อนโอ้ยดินมันบวยเลย
เออน้ำก็บ่ได้อึดจักจากคือกันอยู่พุ่นกะ
กูจะคุ้มเลยนะบทสุไลน้ำอ่ะกูจะคุ้มยังไหลไหลลงมาขังเลยเลย
เออไปรถไปเห็ดใส่แหน่นี่ดินบักเมฆค่ะ
แล้วแบบแบบต้องทิมเลยนะน้ำกูน่ะ
เออเห็นปุ๊บเต็มน้ำคือจังสี่นะได้น้ำพดเครื่องปลูก
อืม
อยู่ในเฮือนนะดินแต่ดินถึงเวก
อืม
กินน้ำมันต้องตักจ่อ
เอาล่ะคลิปให้แน่
เขาไม่ได้กินแบบน้ำมาสวย
อ่าคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้
กินน้ำสะอาดบอกห้องน้ำมานะอยากนอนก็อยากนอนสะอาด
อฝากกดไลค์กดแชร์ซ่อง อ้นใหญ่แม่ลูกสองเด้อพี่น้องเด้อโอ
นอนก็นอนในบ่อนกู
จ้า
เคบาย
เห็นผีบ่ได้เลย
เห็นดีไว้เป็นเอาเลย
บ่เห็นผีมาบอกรถแต่เดินพญาเนี่ยเป็น มองได้มีผีไปที่ไหนกลับขึ้นมาแล้วควักเลย
นั่น
เห็ดหยังคนงามบัดนี้
มึงต้องบอกก็ได้กูนะ
เพิ่นว่าคุณแม่เอาตำเมี่ยงกินเด้เพิ่นว่าอากาศร้อนนี่เพิ่นว่า
เออ
ตำบัวสิไข่แหละ
มันสิบมันเป็นสิบทองหรือมันเป็นสิบ